สวัสดีค่ะ เนื่องในสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2567 ดิฉันนางจินตนาทองใจสด นายกเทศมนตรีตำบลพุเตย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนกองงาน ตลอดจนเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพุเตยทุกคน ขอส่งความสุขและความปรารถนาดีมายังทุกท่าน ขอกราบอาราธนาด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธมหาธรรมราชา เจ้าพ่อพุเตย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาล ประทานพรให้ท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ อุดมด้วยจตุรพิธพรชัย มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยมั่งคั่ง ไม่เจ็บไม่จนตลอดปีและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ